ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1263 ตอน หลวงปู่ไปช่วยคนป่วยโดนลูกหลง หลวงปู่ไม่เคยทอดทิ้ง ถ้าท่านมีศรัทธา ยามเมื่อศิษย์เดือดร้อน ท่านเมตตาคอยเกื้อกูล หลวงปู่สวงออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูนบ่ายตึกเจีย หนึ่งเดียวในเขตแดน สุดวิเศษในแดนไตร จิตหลวงปู่นั้นสดใส กว่าแสงใดในโลกล่า ดังคำกล่าวที่ว่า ศรัทธามีบารมีเกิด คำนี้เป็นจริงเสมอ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราเกิดความศรัทธาขึ้นมาในใจ และจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งนั้น แล้วเราจะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ ที่เหนือคำบรรยาย ดังเช่นชายผู้นี้ ที่อยู่ไกลถึงภาคใต้ แถมยังมีเหตุการณ์ที่ไม่เคยคาดฝันได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา เหมือนดั่งโชคชะตากลั่นแกล้งเขา จากชายหนุ่มร่าเริง ที่มีร่างกายกำยำแข็งแรงสมบูรณ์ ต้องมากลายเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จากคนที่เคยช่วยเหลือพ่อแม่มาตลอด แต่บัดนี้ ต้องกลับมาให้พ่อแม่คอยดูแลทุกอย่างให้ แต่ทั้งพ่อและแม่ ไม่เคยคิดเลยว่า ลูกชายคนนี้จะเป็นภาระแต่อย่างใด แต่กลับเฝ้าคอยดูแลเป็นอย่างดี เมื่อชะตาชีวิตของเขาได้ผกผันมาเป็นแบบนี้ ทำให้เขามีเวลาว่างมากขึ้น ประจวบเหมาะกับที่เขาเป็นคนที่ชอบอ่านชอบดู และศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ต่างๆจนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับภาพของหลวงปู่สวง โดยที่ในตอนนั้น เขาไม่เคยรู้จัก หรือแม้แต่ได้ยินเรื่องราวของหลวงปู่สวงมาก่อนเลย แต่ในใจของเขาในตอนนั้น กลับเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า พระเกจิในรูปนั้นท่านเป็นใคร เมื่อเกิดความอยากรู้ขึ้นมา ทำให้เขา เข้าไปค้นหาเรื่องต่างๆใน Google แล้วก็ YouTube ทั้งอ่าน และฟังเรื่องราวของหลวงปู่สวง จนกระทั่ง เกิดความศรัทธาขึ้นมาในใจอย่างมาก ทั้งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยเห็นหลวงปู่มาก่อนเลย จนทำให้เขาได้เอ่ยปากกับแม่ว่า เขาอยากได้พระผงหลวงปู่รุ่นสร้างกระท่อมมาไว้บูชา ผู้เป็นแม่ ก็ตามใจลูกทุกอย่าง เขาจึงได้ติดต่อขอเช่าจากพระผงหลวงปู่สวงจากอาจารย์สมจิต แล้วจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ฝันเห็นคนใส่เสื้อยัน จึงทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่า อยากจะได้ผ้ายันเอาไว้บูชาสักผืนหนึ่ง จนกระทั่ง ได้มาเปิดเจอคลิปมหาอักขระเลขยัน ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย และได้พูดคุยกับผู้เขียนยัน ก็คืออาจารย์โด่ง หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์โด่งแล้ว ทำให้อาจารย์โด่งรู้ว่า เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง อาจารย์โด่งจึงขอแค่ขันครูเพียง9 บาท เพื่อใส่ไว้ในพานครูในวันที่พยันมาถึง เรื่องราวต่างๆนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หากไม่ใช่เพราะว่าบารมีของหลวงปู่สวง พระผู้เมตตา พ่อผู้มีแต่ให้ เรามาฟังเรื่องราวอย่างละเอียด จากปากของคุณสุภชัย ผ่านการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ จากอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วครั้งแรกที่ศรัทธาเริ่มศรัทธาหลวงปู่เนี่ยเกิดมาจากอะไรครับ
เกิดมาจาก ผมนั่งดูเกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิอาจารย์แบบนี้ครับ แล้วก็เปิดไปดูเจอประวัติหลวงปู่สวง แล้วก็นั่งฟังประวัติของหลวงปู่สวงใน YouTube
ครับ
แล้วก็รู้สึก แปลกใจมากที่ว่าพระหลวงปู่สวงองค์นี้ทำไมไม่เหมือนพระอื่นๆเขา ทำไมไม่เหมือน พระอื่นๆที่อยู่ตามวัดต่างๆมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอแบบนี้ครับผมแปลกใจว่าทำไมหลวงปู่สวงท่านมาอยู่กระท่อม แล้วเป็นพระแบบไหนกันแบบ กลางคืนนะครับเมื่อดูประวัติท่านเสร็จ ตกกลางคืนผมฝันเห็นหลวงปู่สวง3 คืนติด
เออ
ครับแล้วก็คุยกับแม่ ว่าหลวงปู่สวงองค์นี้แปลกจัง ทำไมไม่เหมือนพระองค์อื่นผมอยากจะบูชามากแม่ก็ให้บูชาทันทีแม่อนุญาตให้ผมเช่าเหรียญโดยที่ว่าไม่ขัดใจไม่อะไรเลยไม่ติดขัดอะไรเลยแล้วก็ผมก็ได้เช่าบูชาเหรียญมา1
ครับ
เหรียญ รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าในครอบครัวรู้สึกว่าจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแปลกตาครับ
บูชาเหรียญจากที่ไหนครับ
เป็นของวัดไพรพัฒนาครับ
โอ้ศรีสะเกษ แล้วใครเป็นคนบูชามาให้ฮะ
ผมดูใน YouTube เนี่ยครับแล้วก็ติดต่อทางเบอร์โทรเขาครับ
ของวัดไพรเลยเหรอฮะ
ครับผม
ตอนนั้นเช่ามาเหรียญเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้น900 บาทครับก่อนที่เหรียญจะมาถึงผมให้แม่ไปซื้อเป็นสร้อยคอมาแล้วไปซื้อมาเรียบร้อยเลยทั้งที่ว่าไม่รู้เลยว่าเหรียญเป็นยังไงเหรียญขนาดไหน
<laughs> ครับ
ครับพอตอนซื้อสร้อยมาแล้วก็ตอนเหรียญมาถึงเอาไปใส่กรอบแล้วนำมาใส่สร้อยคอรู้สึกว่าพอดีเป๊ะผมชอบมากเลยทั้งสร้อยคอทั้งเหรียญมันลงตัวครับมันพอดีกันเลย
แล้วท่องคาถาของหลวงปู่ได้ไหม
ผมต้องได้ทุกอย่างครับคาถาของหลวงปู่สวง
เหรอ
ผมชอบสวดมนต์ชอบแบบนี้ครับกลางคืนชอบสวดมนต์อยู่แล้ว
ไหนลองท่องให้ฟังหน่อยซิได้ไหม
บทที่ผมท่องอยู่เป็นประจำก็คือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโนมหิทธิโก มหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง
ครับ
แล้วก็พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ
ครับ
ครับเป็นบทนี้ครับ
ครับเก่งมากเลย
ครับแล้วก็บทโยโส อีกบทนะครับที่ว่า ผมชอบสวดชอบท่อง
<laughs> ลองอีกบทหนึ่ง เป็นบท ออกไปทางเขมรหน่อยหนึ่งสั้นๆอิลิเมียองสวงสัมปันโน
อ๋อ ครับครับครับอิลิเมียองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธเย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริกิเปบทนี้ใช่ไหมครับ
ครับเก่งมากเลย เอ๊ะคุณสุประชัยนี่ป่วยติดเตียงเหรอครับ
ครับผมเป็นโดนลูกหลงครับเมื่อปี53ครับ
ตอนนี้ก็ช่วยตัวเองอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับแม่พ่อแล้วก็หลานๆที่ว่าช่วยอยู่ครับ
แต่ก็มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่
ครับศรัทธามากเลย ครับผมเคยเล่าให้คนโน้นคนนี้ฟังเขาก็เฉยๆเขาไม่สนใจไม่ศรัทธาไม่เหมือนผม
อย่างเช่นอะไรที่เจออภินิหารของหลวงปู่ที่เราศรัทธา
เออ ที่ว่าแปลกๆก็
ใช่
ที่ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ตอนที่เข้าไปวันแรกผมดูหน้า เป็นตาคนหนึ่งอายุก็70-80ไปแล้ว
อือฮะ
ผมเห็นท่านนั่งอยู่ครับ
อืม
ท่านนั่งอยู่ตรงกันข้ามกับผมท่านนอนตั้งนั่งอยู่บนเตียงนะครับแล้วก็ผมเห็นหน้าท่านเหมือนหลวงปู่สวง มีอยู่สองคนครับวันนั้นที่ผม ไปวันแรกแล้วผมเห็น ตาทั้งสองคนน่ะหน้าคล้ายหลวงปู่สวง แล้วก็ผมแปลกใจว่าวันนั้นตาทั้งสองคน ที่หน้าคล้ายหลวงปู่สวงท่านได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งสองคนเลยทั้งที่ว่าผมไม่รู้มาก่อนว่าท่านอยู่ไหนท่านป่วยเป็นอะไร มันแปลกมากครับสำหรับผม
เป็นวันแรกที่เราเข้าโรงพยาบาลที่โดนทำร้ายเหรอใช่ไหม
เออไอ้ครั้ง ผมก่อนหน้านั้นผมก็เข้าโรงพยาบาลหลายครั้งนะครับ
อ๋อ
นะ
แต่ว่าครั้งนี้พอเข้าไปแล้วไปเจอ ที่หน้าคล้ายกัน
ครับหน้า ครับผมหน้าคล้ายหลวงปู่สวงเหมือนใน YouTube เหมือนในภาพเนี่ย
ไม่มีการได้พูดคุยกันไหม
ครับไม่เคยได้พูดคุยกันไม่รู้จักกันด้วย
แต่ก็แค่เห็นหน้าที่เหมือนกับหลวงปู่ แล้วเขาของคุณสุภชัยที่เข้าไปโรงพยาบาลไปก็ไปนอนที่โรงพยาบาลต่อหรือไงฮะ
ครับผมเข้าไปรักษาตัวครับวันนั้น
นานไหมเข้าไปครั้งนี้นานไหม
ติด ประมาณ10 วันครับหรือบางทีก็ครึ่งเดือน
อื
เกี่ยวกับติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยครับ
ม แล้วมีอะไรอีกไหมที่เจอกับหลวงปู่ที่อภินิหารก็ที่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหตุการณ์พายุปลาบึกเมื่อปี รู้สึกว่าน่าจะวันที่3วันที่4เนี่ยมกราปี 61ผมนอนอยู่ในบ้านแล้วก็พายุปลาบึก
อืมฮึ มัน
มันก็โดนทั้งจังหวัดนะครับนครศรีธรรมราช
เหรอ
อำเภอขนอมอำเภอสิชลอำเภอท่าศาลาปากพนังตลอดไป
อืม
แล้วก็บ้านผมก็โดน หลังหนึ่ง มีกระเบื้องหลังคาหน้าบ้านก็ไปเกือบหมด
เหรอ
แล้วก็ ตรงที่ผมนอนเตียงที่ผมนอนในบ้านอ่ะ กระเบื้องสองแผ่นตรงกับที่ผมนอนพอดีเลยครับ ปลิวไปโดยที่ว่า ไม่มีแม้แต่เศษกระเบื้องสักนิดสักเล็กเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีที่จะหล่นใส่ผมไม่มีเลยครับ แต่บริเวณหน้าบ้านนี้หล่นลง หล่นลงเต็มเลยแล้วก็ ลมก็พาพัดปลิวไปข้างบ้านด้วย แต่ที่ผมนี่ไม่มีเลยกระเบื้องพัดออกปลิวข้างนอกหมดเลย
คนในบ้านอยู่กันครบไหมวันนั้น
ผมนอนอยู่ในบ้านคนเดียวแม่กับพ่อแล้วก็ หลานๆอยู่หลังบ้านครับ
อืม
พอแม่ได้ยินเสียงกระเบื้องแตกเสียง ลมพัดกระเบื้องแตกแม่ก็วิ่งจากหลังบ้านเนี่ยครับวิ่งไปกอดผมไว้ตะครุบผมไว้
ใช่
ผมคิดถึงบารมีหลวงปู่สวงอย่างเดียวเลย ศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์มากครับ ผมเคยขวัญเห็นหลวงปู่
อืม
เคยขวัญเห็นหลายครั้งอยู่ครับหลวงปู่แต่ว่าจะอยู่ในชุดพระหรือว่าชุดขาวแบบนี้ครับ
อืมอืม
ผมไม่เคยเห็นเป็นคนธรรมดาเคยเห็นแต่ ใส่ ผ้าขาวเป็นสบงอะครับที่ว่าปิด
อืม
ผ้าขาวอะ แล้วก็ผมเข้าไป บีบนวดให้หลวงปู่ครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งขวัญว่าอยู่ที่กระท่อมแล้วก็ผมเห็นว่ากระท่อมหลวงปู่มืดผมเลยเปิดไฟให้แล้วก็คลานแล้วก็ไปกราบที่หลวงปู่หลวงปู่เอามือลูบหัวผมครับ แล้วก็อีกขวัญหนึ่ง ขวัญว่าหลวงปู่อยู่ในคลองแล้วก็ผมลงไปหาหลวงปู่จากนั้นก็ขึ้นมาจากคลองทั้งผมและหลวงปู่ แล้วก็ขอให้หลวงปู่ช่วยเหลือหลวงปู่รักษาผม
อืม อืม
และหลวงปู่ท่านพูดขึ้นว่าทุกคน อยู่ที่บุญที่บารมีของแต่ละคน
อืม
แล้วผมก็นั่งลงแล้วหลวงปู่ก็เอาไม้อันหนึ่งแล้วก็ เอามาลูบบริเวณหลังของผมและก็แขนของผมครับแล้วผมก็ลุกขึ้นยืนเดินได้เลย
อืม
แล้วก็ตามหลวงปู่มาในกุฏิ มีแม่ชีคนหนึ่ง แล้วผมขอผ้าขาวหลวงปู่ต้องมีผ้าขาวอยู่กองหนึ่ง หลวงปู่ยกผ้าขาวนั้นให้แม่ชีเพื่อให้แม่ชีนั้นให้ผม แล้วก็ให้ผมมาทั้งกองเลยครับผมอุ้มผ้าขาวนั้นมา
อืม
แล้วหลวงปู่ก็ลุกขึ้นเดิน ผมก็เดินตามหลังหลวงปู่มา หลวงปู่มานั่งอยู่ข้างนอก ที่ไหนสักแห่งนี่ครับแล้วก็ มีกะละมังใส่เป็นตังเหรียญนะครับมีเหรียญ5เหรียญ10ส่วนมากจะเป็นเหรียญ5หลวงปู่นั่งอยู่แล้วก็ยืดขามาให้ผม แล้วผมก็นำเหรียญ10ในกะละมังเอาวางไว้ที่ข้างเท้าหลวงปู่แล้วผมก็ก้มลงกราบ3 ครั้งครับ แล้วก็ตื่น
อืม
แต่ตื่นมานี่มีความสุขมากครับพี่โอ
อืมอืมอืม
ตื่นมามีความสุขรู้สึกว่ามีความสุขจริงๆ
หลวงปู่คุ้มครอง แล้วนึกยังไงที่บอกว่าไปเจอผ้ายันของ อาจารย์โด่งจากช่องของพี่อู๋เหรอใช่ไหม
ครับผมคืนนั้นผมฝันครับฝันว่าไปที่บ้านลุงคนหนึ่ง แล้วก็เห็นลุงคนนั้นท่านใส่เสื้อเป็น เสื้อขาวเป็น มีอักขระเลขยันต์อยู่เต็มเสื้อเลย
อืม
แล้วก็ผมกลับออกมาจากบ้านลุงคนนั้นแล้วก็ผมก็ตื่นทีนี้ตอนเช้ามาผมก็อธิษฐาน ว่าใจผมเองผมก็อยากจะ ได้เสื้อยันอักขระเลขยันแบบนั้นมาไว้บูชาแต่ผมจะหาที่ไหนได้ในเมื่อผมเองก็ทำงานไม่ได้
อืม อืม
ไม่มีตังค์ที่จะไปเช่าซื้อหามา
อืม
ผมก็เลยว่าอธิษฐานแค่สนุกสนุกครับไม่คิดว่าจะได้
อืม
เพราะว่ายังไงผมคิดว่ายังไงผมก็หามาไม่ได้แน่นอน
อธิษฐานว่าไง
ขอบารมีของหลวงปู่สวงหากผ้ายันนั้นเป็นของหลวงปู่จริงๆหากหลวงปู่จะให้ผมก็ขอให้ผมได้ผ้ายันนั้นมาบูชาอักขระเลขยันนั้นมาให้ผมได้บูชา
อืม
แล้วตื่นเช้ามา ก็ดูใน YouTube ครับแล้วก็ดูของพี่อูนี่แหละ
เหรอ อืม
ครับแล้วก็ ผมก็แก้แล้วก็ขอเป็นเพื่อนกับอาจารย์โด่งท่าน แล้วก็ท่านก็รับเป็นเพื่อนผมแค่เข้าไปดูเฉยๆครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์ที่จะไปเช่าซื้อหามาหรอก
อืม อื
เพราะมันแพง
ม อืมอืมอืม
ได้คุยกับอาจารย์โด่ง อาจารย์โด่งก็ เมตตาผมคุยไปคุยมาท่านก็ขอมอบแผ่นยันนี้แหละครับให้ผมมาผมดีใจมากผมว่า
อืม
มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆครับพี่อู
ใช่ใช่ใช่ ขนาดเท่าไหร่ของที่อาจารย์โด่งให้อ่ะ
ส่งมาแล้วครับตอนนี้ยังเนี่ยวางอยู่บนตักผมเลยครับ
อ๋อส่ง เหรอ
ยังไม่เก็บเข้าที่เลยครับ
อืมอ๋อเป็นแผ่นเหรอไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นใส่กรอบมาเหรอหรือไง
มาถึง ใส่กรอบเรียบร้อยครับสวยมากครับ
อ๋อ อืมอ๋อแล้วเราก็บอกวันเดือนปีเกิดไปด้วยใช่ไหม
บอกวันเดือนปีเกิดแล้วขอให้วาดรูปพญานาคเพิ่มเข้าไป
ก็จะ อืม
รูปหนึ่ง
อืม
สวยมากแม่เห็นแม่บงบอกว่าสวยมาก
อืมแล้วอาจารย์โด่งเอาแค่ค่าครู9 บาทเหรอ
ครับผมแค่9 บาทครับให้ผมวาง
อืม
ผ้ายันไว้แล้วก็ตั้งพานครูบูชาหลวงปู่สวง9
อืม
บาทครับ
เยี่ยมเลย
แต่ก็ยังไม่ได้ทำเลย
เหรอ อืม
ครับน่าจะ60 เซน ครับน่าจะ2 ไม้บรรทัดน่า60 เซนครับ
อืมถ้าหากว่า60เซนเนี่ยถ้าเป็นของด็อกเตอร์ที่กำลังดังๆเนี่ย60เซนนี่เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นเลย
ครับ
แต่ทีนี้ว่าพุทธคุณเนี่ยเรามาคิดดูแล้วของอาจารย์โด่ง กับด็อกเตอร์ก็ มีครู ท่านเดียวกัน เรียนวิชาเขียนอักขระเหมือนกัน
ครับ ผมเคยดูของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาดูหลายเดือนแล้วครับแล้วก็
เออเคยเห็นนะใช่ไหม
อยากจะได้มาบูชาเหมือนกันแต่ว่าเป็นกำลังที่จะไปเช่าหาบูชาผมว่ามันเป็นหมื่นเป็นหลักแสนหลักล้านก็มี
อืม ใช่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 
ไม่ผมไม่เชื่อเหมือนกันว่าผมจะได้มาบูชา
อืม
แล้วก็อาจารย์โด่งกับอาจารย์ไพโรจน์ก็มีอาจารย์คนเดียวกันด้วย
ใช่ใช่อืม แล้วได้เจออะไรกับหลวงปู่อีกไหม เจอหลวงปู่อีกไหมที่อภินิหารอะไรมีอีกไหม
ครับอ๋อมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่ว่าเช่าบูชาพระ ผงรุ่นสร้างกระท่อมมาครับ
อืมอืมของอาจารย์สมจิต
จากอาจารย์สมครับจากอาจารย์สมจิตอาจารย์สมจิตให้ผมมา3
อืม
องค์
อืม
แล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคิดอยู่ในใจว่าจะ มีพุทธคุณอะไรจะศักดิ์สิทธิ์มากไหม
อืม
ผมคิดอยู่พูดในใจครับคนเดียว
อืม
พอตอน ข้ามคืน ตื่นมาตอนเช้า พระพุทธรูปบนหิ้งพระหันไปอีกทิศหนึ่งแล้วก็กระถางธูปก็ล้มอยู่บนหิ้งพระ
อ้าว
<laughs> ผมนึกในใจผมว่าผมเชื่อแล้วครับ
อื
<laughs> ว่ารุ่นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ม อืม อืมเช่ามา3 องค์เลยเหรอ
<laughs> ครับผม ครับแล้วก็แบ่งให้หน้าหมูส่งให้หน้าหมูไปประมูล
อืมอืม
ได้ 1,600ผมก็ร่วมทำบุญ
อืม อืมดีดีดี
สร้างบล็อกเหรียญเทวดาเล่นดินเก้าทั้งหมดเลยครับ
อืมอนุโมทนาบุญด้วยอืม
ครับตอนให้เช่าไม่มีใครคิดที่จะเช่าเลยองค์100องค์50ไม่มีใคร
อืมอืม
ที่จะสนใจ
อืม ตอนนี้เป็นพันหลายพันนั่นน่ะ ทางรายการท่องตำนานไปกับอริชัย ขอให้หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ลูกตะเบ๊าะ มหามุนีเทพดาบส จงปกปักคุ้มครองคุณสุภชัย ผู้ศรัทธาหลวงปู่ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นับจากนี้ต่อไป คุณสุภชัย จะมีแต่ความสุข ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ตอบสนอง แต่ในหัวใจ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน อริยองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ